อันนี้เป็นเรื่องที่ผมก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า ในทีวีเนี่ยจะเห็นว่าบางทีเราอาจจะดูเข้มนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วผมแต่งให้เข้มเองเราแต่งหน้าให้ดูเข้มเป็นการสร้าง character ให้ตัวเองนะแต่ว่าของจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดที่ผมถอดรูปมานี่ผมจะขาวมาก นะครับ แล้วใครพูดง้อเมื่อกี้นี้ นะฮะจ๋า ได้ครับ เอาละครับผมและนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับผมเราจะเปิดโอกาสให้ท่านได้มีโอกาสเซลฟี่กันนะครับผม นะ โดยที่เราจะ คิดราคาไม่แพงเพียงแค่รูปละ10 บาทเท่านั้นนะฮะ แหมนานทีมาทีเนาะ โอเคครับผม นะ ครับถ้าถ่ายรูปทุกคนนี้จะตี 2นะครับผมวันนี้ก็คงจะได้กลับบ้านกันตี 2ได้ครับได้ครับ ผมถือให้ก็ได้ฮะ โอเคครับ เอาละฮะ เมื่อกี้นี้น้องเปาวลี ก็มาสร้างความสุขให้กับทุกคนไปแล้วนะครับก็เป็นแนวสไตล์แบบว่าลูกทุ่งหวานๆเพราะๆน่ารักน่ารักนะฮะถามว่า Gun Napat ร้องเพลงลูกทุ่งเป็นไหม เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ แฟนคลับเขาเหรอ น่ารักมากขอบคุณมากนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เตรียมเพลงมาแต่ว่า พอเห็นทุกคนแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องร้องแล้วแหละนะครับก็จะบอกว่าจริงๆแล้วตัวผมเองก็มีแฟนคลับที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับทั้งในเรื่องของอายุแล้วก็จำนวนนะครับผมซึ่งเพลงนี้ฮะ เป็นเพลงที่การันตีได้ว่าผมเนี่ยมีคาถาเด็ดในการทำให้ทุกคนเนี่ยหลงรักผม นั่นคือคาถานี้ฮะ โอ้ ขอรักขอหลงขอรักขอหลงขอรักขอหลง จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพ ทั้งที่อยู่โรงงานขอบคุณมากครับผม ร้องเยอะกว่านี้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผมร้องแค่นี้พอนะครับเอาละฮะก็มา